มาพูดถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มีการเปิดตัว Infinix Note 50s 5G Plus โทรศัพท์มือถือฝาหลังที่มีกลิ่นหอม <laughs> เดี๋ยวนะ กลิ่นหอมรุ่นแรกของวงการนะครับ พร้อมกับหน้าจอ AMOLED 144Hz นะครับ Refresh Rate ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ เริ่มต้นที่ 6,300 บาท มือถือมีกลิ่นก็มาแล้วนะ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Infinix นะครับ ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Note 50 Series กับ Note 50 S 5G Plus นะครับ ที่ไม่เพียงโดดเด่นในเรื่องของสเปคระดับกลางเท่านั้น แต่ยังมีฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่เหมือนใครในตลาดโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนด้วยนั่นก็คือฝาหลังมีกลิ่น ว่าแต่ถ้าใส่เคสแล้วมันจะยังมีกลิ่นออกมาไหมอะเพราะมือถือบางทีเราก็ต้องใส่เคสเนาะฝาหลังด้วยสิ Infinix Note 50s 5G เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับกลางที่ให้ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 7300 นะครับรองรับการใช้งาน 5G แบบ mmWare นะครับและ mmWare ในบางพื้นที่ด้วยนะ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ 6.78 นิ้วความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 144Hz นะครับ ความสว่าง 1,300 นิต ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 นะครับ ที่ขอบโค้งเล็กน้อยนะครับ ทั้งสองข้างสำหรับชุดกล้องนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์โมดูล8เหลี่ยมนะ เฉพาะตัวกล้องหลังใช้ของ Sony IMX 682 ความละเอียด 48 ขออภัย 68 ล้าน 64 ล้านพิกเซล เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างงี้ พูดผิดนิดนึงพอดีช็อกกับฝาหลังมีกลิ่น <laughs> แล้วก็กล้องเพิ่มเติมนะครับ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ LED ไฟแฟลชคู่นะครับ ไฟตกแต่ง Active Halo Light นะครับ ที่เปลี่ยนแสงเนี่ยได้ตามโหมดต่างๆนะครับ รวมถึงไฟแจ้งเตือนนะครับ และในส่วนของจุดเด่นนะครับของรุ่นนี้ก็คือเทคโนโลยีการฝังกลิ่นหอมเอาไว้ฝาหลังนะครับแบบ Vegan Leather นะครับ เฉพาะ Marine Deep Blue เท่านั้นนะครับ ก็คือเฉพาะสีบางสีเท่านั้นด้วยเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับเรียกว่า Micro Capsulation ผสมกลิ่นหอมนะลงไปในวัสดุฝาหลังที่ทำจากพลาสติก โดยมีความหอม 3 ระดับนะครับ ได้แก่ Top Note กลิ่นทะเลและเลมอนนะครับ Middle Note นะครับ Lily of และ The Valley แล้วก็ Base Note นะครับ Amber และ Vetiver นะครับ Infinix ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่ากลิ่นหอมนี้คงอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แต่คาดการณ์ว่าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็พฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้นะครับ Infinix Note 50s 5G Plus จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับ แล้วก็มี Reverse Charge ด้วยแบ่งแบตเตอรี่ให้กับเพื่อนได้ถึง 10 วัตต์ด้วยความเร็วนะครับ Android 15 XOS 15 นะครับ ยังมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จ แถมมาให้ในกล่องเหมือนเดิม โดยมี 3 สีครับ ได้แก่ฝาหลังมีกลิ่นนะครับที่เรียกว่า Marine Deep Blue นะครับ แล้วก็สีปกติแล้วไม่มีกลิ่นแล้วนะ Titanium Gray นะครับ แล้วก็ Freaker นะครับที่วางจำหน่ายในประเทศอินเดียนะครับในวันที่ 24 เมษายนซึ่งวางจำหน่ายแล้วนะครับในต่างประเทศ รุ่นแรม 8 GB 1,328 อยู่ที่ 15,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 6,300 บาทนะครับ มารอรุ้นกันนะว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาวางขายในไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย